สร้างสุขปลูกรักด้วยความใส่ใจ เมืองไทยคือบ้านของเรา
สวัสดีท่านผู้ฟัง พี่เหมียวนะคะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ลุงเต่านะครับ
กลับมาพบกับรายการสร้างสุขปลูกรัก ทุกวันพุธเวลา สิบหกนาฬิกา ทางสถานีวิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ท่านผู้ฟังครับ รายการสร้างสุขปลูกรัก ได้พูดถึงวันสำคัญสำคัญต่างๆมาหลายครั้งแล้ว ในวันนี้ลุงเต่าจะขอนำเรื่องราวเกี่ยวกับ วันที่มีความสำคัญยิ่งต่อประวัติศาสตร์ชาติไทย มาพูดคุยกันนะครับ ขอนำทุกท่านย้อนกลับไปในอดีต เมื่อ สี่ร้อยสามสิบสี่ ปีที่แล้ว ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ทรงกระทำยุทธหัตถี ได้ชัยชนะต่อพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดี ณ ทุ่งหนองสาหร่าย ซึ่งเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ชนชาติไทย สามารถดำรงคงอยู่ และเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามาเป็นประเทศไทยในปัจจุบันนี้ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีพระนามเดิมว่าพระองค์ดำ ประสูติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด ณ กรุงศรีอยุธยา เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชา และพระวิสุทธิกษัตรี ในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาอยู่ใต้อำนาจของกรุงหงสาวดี พระองค์ทรงถูกส่งไปเป็นองค์ประกัน ณ กรุงหงสาวดีตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ในช่วงเวลานั้นเองกลับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ที่ได้หล่อหลอมให้พระองค์ทรงเชี่ยวชาญทั้งการทหาร การปกครอง และยุทธศาสตร์สงครามอย่างลึกซึ้ง เมื่อเสด็จนิวัตกลับกรุงศรีอยุธยา พระองค์ทรงได้รับการสถาปนาเป็นพระมหาอุปราช และได้ทรงตระหนักว่า หากชาติไทยยังอยู่ภายใต้อำนาจของผู้อื่น ความสงบสุขของประชาชน ย่อมไม่อาจเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง จึงได้ทรงเริ่มฟื้นฟูบ้านเมือง และเตรียมความพร้อมด้านการทหาร เพื่อกอบกู้เอกราชของชาติไทย จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประกาศอิสรภาพณเมืองแครง ด้วยการหลั่งน้ำทักษิโณทกเป็นสัญลักษณ์ และประกาศอย่างองอาจว่า กรุงศรีอยุธยาจะไม่ขึ้นต่อกรุงหงสาวดีอีกต่อไป การประกาศอิสรภาพครั้งนี้ นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย หลังจากนั้นสงครามเพื่อปกป้องเอกราชได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนมาถึงเหตุการณ์สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย คือศึกยุทธหัตถี ยุทธหัตถีคือการทำสงครามโดยการชนช้างต่อช้าง ซึ่งถือเป็นเกียรติยศสูงสุดของกษัตริย์นักรบในสมัยโบราณ เหตุการณ์ยุทธหัตถีเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ณ ทุ่งหนองสาหร่าย ซึ่งปัจจุบันคืออำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ในการศึกครั้งนั้น สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดี ท่ามกลางสมรภูมิที่ดุเดือด ด้วยพระปรีชาสามารถ ความกล้าหาญ และพระแสงของ้าวอันทรงพลัง พระองค์ทรงมีชัยเหนือพระมหาอุปราชาที่สิ้นพระชนบนคอช้าง ชัยชนะในศึกยุทธหัตถีมิได้เป็นเพียงชัยชนะในสนามรบ แต่เป็นชัยชนะของเอกราช เป็นรากฐานของความมั่นคงของชาติไทย และเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง ด้วยพระราชกรณียกิจในการกอบกู้ชาติบ้านเมืองอันยิ่งใหญ่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จึงทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า มหาราช และทรงเป็นแบบอย่างของผู้นำที่เสียสละเพื่อแผ่นดินอย่างแท้จริง ในโอกาสนี้ รายการสร้างสุขปลูกรัก ขอพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้โปรดเป็นแรงบันดาลใจให้ทหารไทยและคนไทยทุกคน มีความรัก ความสามัคคี มีความรักชาติ ร่วมกันรักษาเอกราช อธิปไตย และทำความดีเพื่อแผ่นดินสืบไป
ได้ฟังลุงเต่าเล่าเรื่องของพระนเรศวรมหาราชทำให้รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ทำให้เราได้มีชาติไทยมาจนถึงทุกวันนี้ และรู้สึกมีความภาคภูมิใจในความกล้าหาญและเสียสละของทหารทุกนายเลย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาที่ช่วยปกป้องบ้านเมืองเราให้ปลอดภัยมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
พี่เมียวและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ชัยชนะจากศึกยุทธหัตถีมิได้เป็นเพียงชัยชนะทางการทหาร แต่เป็นชัยชนะของเอกราช และเป็นรากฐานของความมั่นคงของชาติไทย ด้วยเหตุนี้รัฐบาลจึงได้กำหนดให้วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพบก เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเชิดชูเกียรติให้กับเหล่าทหารหาญ ผู้สืบทอดปณิธานแห่งการพิทักษ์รักษาเอกราชอธิปไตย และความมั่นคงของชาติมาอย่างยาวนาน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ภารกิจของกองทัพบกไทย มิได้จำกัดอยู่เพียงการป้องกันประเทศจากภัยคุกคามภายนอกเท่านั้น หากยังครอบคลุมถึงการรักษาความมั่นคงภายใน การช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติ เช่น อุทกภัย วาตภัย และภัยแล้ง ตลอดจนเข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร เราได้เห็นภาพทหารไทยยืนเคียงข้างประชาชนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการลุยน้ำช่วยอพยพผู้ประสบอุทกภัย การขนส่งอาหารและยารักษาโรค การซ่อมแซมบ้านเรือน ถนนและสะพาน รวมไปถึงการเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนภารกิจด้านสาธารณสุขในยามวิกฤต สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า กองทัพบกไทยคือกองทัพของประชาชนอย่างแท้จริง ทหารทุกนายต่างยึดมั่นในคำปฏิญาณว่า จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดี เสียสละ และยึดถือประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นสำคัญ แม้ภารกิจจะเต็มไปด้วยความเสี่ยงและความยากลำบาก แต่ทหารไทยก็พร้อมยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจของผู้เสียสละ เพื่อให้ประชาชนได้อยู่อย่างสงบสุขและมั่นคง วันกองทัพบก จึงไม่ใช่วันแห่งการระลึกถึงชัยชนะในอดีตเท่านั้น หากยังเป็นวันที่คนไทยทุกคน ควรร่วมแสดงความขอบคุณ ให้กำลังใจและเชิดชูเกียรติแก่กำลังพลของกองทัพบกทุกนาย ที่ได้อุทิศตนเพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชนอย่างไม่ย่อท้อ รายการสร้างสุขปลูกรัก ขอเชิญชวนท่านผู้ฟัง เป็นกำลังใจให้กับทหารหาญทุกท่าน ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนทุกด้านทั่วทั้งประเทศ และในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และให้กำลังใจเป็นพิเศษกับทหารทุกเหล่าทัพ ทหารพราน ตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจภูธร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ราษฎรชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน กลุ่มพลังมวลชนจิตอาสาต่างๆ รวมทั้งพี่น้องประชาชนทุกท่าน ในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชา และขอให้มั่นใจว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันในเร็ววันนี้นะครับ
ขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับทหาร เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนทุกท่านนะคะ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีม ทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ลุงเต่าได้พูดถึงพระวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ ในการกอบกู้ชาติบ้านเมืองของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และการปฏิบัติภารกิจต่างๆของทหารมาแล้ว ก็จะขอเล่าถึงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับการฝึกทหาร เพื่อให้มีความสามารถในการต่อสู้ และได้ชัยชนะในสนามรบ ทหารที่เข้าสู่สนามรบต้องมีองค์ประกอบการจัดหน่วยทั้งหน่วยบัญชาการ หน่วยอำนวยการรบในระดับพื้นที่กองทัพภาค หน่วยควบคุมการรบในระดับพื้นที่ เช่นกองกำลังต่างๆ เช่นกองกำลังบูรพา กองกำลังสุรนารี กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด นอกจากนั้นก็จะมีหน่วยรบเฉพาะกิจในแต่ละพื้นที่เป้าหมาย โดยมีการผสมผสานกำลังกันทุกเหล่าทัพ ทั้งหน่วยจู่โจม หน่วยยิงสนับสนุน หน่วยโจมตีทางอากาศ ยิงโจมตีจากเรือ และหน่วยสนับสนุนต่างๆ ทั้งอาวุธกระสุน อาหารการกิน รวมทั้งหน่วยแพทย์ พยาบาล และการส่งกลับ นอกจากนั้นยังต้องมีหน่วยพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง ดูแลการเคลื่อนย้ายอพยพ และเลี้ยงดูประชาชน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่สับสนโอลหม่าน และกีดขวางการปฏิบัติการของหน่วยทหาร ที่เล่าให้ฟังมานี้เพื่อให้เห็นภาพว่าการรบกันในแต่ละสมรภูมินั้น มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องมากมายหลายระดับ ที่ต้องเชื่อมโยง ประสานสอดคล้องกัน จึงจะทำให้ฝ่ายเราเป็นฝ่ายได้เปรียบในสนามรบ และได้ชัยชนะในที่สุด ดังนั้นทหารแต่ละบุคคลในแต่ละระดับหน่วย ก็ต้องฝึกฝน ซักซ้อม ฝึกปฏิบัติเสมือนจริง เพื่อให้มีความพร้อมมากที่สุดในสนามรบ ทั้งผู้บังคับบัญชาชั้นสูง ต้องกำหนดนโยบายให้ชัดเจน วางแผนอย่างชาญฉลาด และออกคำสั่งในการปฏิบัติการรบที่รวดเร็ว ในหน่วยกำลังรบแนวหน้าสุด ก็ต้องมีร่างกายที่แข็งแรง อดทนต่อความยากลำบาก มีขวัญกำลังใจที่แข็งแกร่งและมีความกล้าหาญ ที่จะต้องเข้ารบประชิดตะลุมบอนกับข้าศึก และเข้ายึดที่หมายให้ได้โดยเร็ว โดยสูญเสียน้อยที่สุด ที่ลุงเต่าได้เล่าให้ฟังมา อยากให้ท่านผู้ฟังได้เปรียบเทียบกับภาพข่าวต่างๆที่เห็นทหารไทย ได้รบปะทะกับทหารกัมพูชา จะเห็นภาพหน่วยทหารในแนวหน้า บุกตะลุยเข้ายึดที่หมาย และเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา เพื่อแสดงอำนาจอธิปไตย และความเป็นเจ้าของเหนือดินแดนที่ยึดคืนได้ เราได้เห็นภาพของทหารที่เสียสละชีวิต และได้รับบาดเจ็บจนพิการหลายท่าน และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากบ้าง น้อยบ้าง อีกนับร้อยราย แล้วพี่เมียวและท่านผู้ฟัง สงสัยไหมครับว่า ทหารที่หายจากการบาดเจ็บ หรือยังไม่หายดี แต่สามารถปฏิบัติงานได้แล้วเกือบทั้งหมด จะขอกลับไปปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตายกับเพื่อนๆในแนวหน้าทันที แทนที่จะอ้างอาการบาดเจ็บเพื่อนอนพักรักษาตัวนานๆ หรือกลับไปพักฟื้นที่บ้านอยู่กับครอบครัว ตรงนี้แหละครับสำคัญมากที่สุด มันคืออุดมการณ์และจิตวิญญาณของทหาร ที่ต้องถูกฝึกฝน อบรม หล่อหลอม อย่างเข้มงวดจริงจังต่อเนื่องมิใช่ว่าเราไม่ต้องมีทหารของเราเอง เมื่อเกิดเหตุขัดแย้งขึ้น ก็ใช้ทหารรับจ้าง หรือรอให้ประเทศอื่นๆมาช่วยเหลือ ถึงแม้หากประเทศของเราสามารถตั้งเงินค่าตอบแทนทหารให้สูงๆ เพื่อดึงดูดคนเข้ามาเป็นทหารด้วยความสมัครใจมากๆ ก็ไม่ใช่คำตอบว่าจะรบชนะเสมอไป หากทหารเหล่านั้นหวังเพียงเงินค่าตอบแทนที่สูง แต่ขาดซึ่งอุดมการณ์และจิตวิญญาณในการเป็นทหาร ก็ไม่อาจจะรบชนะต่อข้าศึกได้ แล้วปัญหาสำคัญคือทำอย่างไรจึงจะทำให้เกิดอุดมการณ์และจิตวิญญาณทหารกล้า ก็ต้องมีการบ่มเพาะทางจิตใจ ควบคู่ไปกับการฝึกปฏิบัติทางทหาร การบ่มเพาะทางจิตใจต้องเริ่มต้นจาก รู้ซึ้งถึงความสำคัญและมีความภาคภูมิใจต่อชาติบ้านเมือง เรียนรู้ประวัติศาสตร์ และความเสียสละของบรรพชน ที่ได้รักษาประเทศชาติจนมาถึงพวกเราในวันนี้ มีความเชื่อมั่นในผู้บังคับบัญชา ว่าจะสามารถวางแผนและนำพาให้สามารถรบชนะได้ เชื่อมั่นในความสามารถและความทันสมัยของยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าข้าศึกศัตรู เชื่อมั่นว่าจะได้รับการสนับสนุนกำลังใจจากคนไทยทั้งประเทศ ส่วนตัวของทหารเองก็ต้องถูกหล่อหลอมด้วยการปฏิญาณตนทุกวันเวลา ตั้งแต่เริ่มใช้ชีวิตทหาร ทั้งพลทหาร นักเรียนนายสิบ นักเรียนนายร้อย รวมทั้งเมื่อเข้าประจำการในหน่วยกำลังรบแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ตายเสียดีกว่าที่จะละทิ้งหน้าที่ ตายในสนามรบเป็นเกียรติของทหาร ในภาพข่าวที่เราเห็นเป็นเชิงประจักษ์ คือเมื่อทหารไทยเข้ายึดที่หมายได้แล้ว จะยืนเข้าแถวก่อนเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา ทหารเขาร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณว่า ชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้ จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้ ก็เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ นอกจากนี้ยังมีคำปฏิญาณและคำขวัญอื่นๆอีกมาก ที่ล้วนแล้วแต่สื่อให้เกิดความฮึกเหิมและเสียสละ เช่น รบแล้วต้องชนะหรือตายเท่านั้น จะแพ้ไม่ได้ หรือเกิดครั้งเดียว ตายครั้งเดียว ขอให้ภูมิใจที่ตายเพื่อชาติไทยและคนไทย รายการสร้างสุขปลูกรัก ขอสดุดีวีรกรรมของทหารกล้าทุกท่านที่เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติ ขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกท่านที่ได้รับบาดเจ็บให้หายโดยเร็ววัน รวมทั้งขอส่งกำลังใจให้กับทหารหาญทุกท่านที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดน และรักษาความมั่นคงของชาติ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกภารกิจ และปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง
ค่ะ ก็ได้ฟังเรื่องราวที่ลุงเต่าเล่ามาตั้งแต่ต้นรายการ ทำให้รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยนะคะ ทีนี้ลุงเต่ามีเรื่องเล่าอะไรที่จะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีสิครับพี่เมียว และก็ท่านผู้ฟังครับ ตั้งแต่เริ่มรายการมาลุงเต่าได้เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์สงครามในอดีต ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ทรงกอบกู้ชาติบ้านเมือง และได้พูดถึงความเสียสละของเหล่าทหารหาญที่ยอมสละชีวิตและเลือดเนื้อ เพื่อปกป้องเอกราชอธิปไตย และความมั่นคงของชาติ ทั้งในพื้นที่ชายแดนและในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่พี่เมียวและท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่า ในโลกยุคปัจจุบัน ความมั่นคงของประเทศชาติมิได้อยู่กับกำลังทหารเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว หากแต่ยังต้องเผชิญกับปัญหาภัยคุกคามด้านอื่นๆอีกหลายประการ ที่มีความซับซ้อน แนบเนียน และใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด โดยจะขอเรียกรวมๆว่า ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ซึ่งถือเป็นความท้าทายและความอยู่รอดของทุกประเทศ และคนทุกคนบนโลกใบนี้ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ หมายถึงภัยที่ไม่ใช่การทำสงครามแบบเผชิญหน้า แต่เป็นภัยที่เกิดจากเทคโนโลยี เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และข้อมูลข่าวสาร ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ ความสงบเรียบร้อยและคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยตรง ภัยเหล่านี้อาจไม่มีเสียงปืน ไม่มีศัตรูที่มองเห็นชัดเจน แต่สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงและยาวนาน ซึ่งลุงเต่าจะได้พูดคุยให้ฟังไปทีละเรื่องนะครับ เรื่องแรก ภัยคุกคามทางไซเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นการแฮ็กระบบข้อมูล การขโมยข้อมูลส่วนบุคคล การโจมตีเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐหรือการหลอกลวงทางออนไลน์ ในยุคที่ประชาชนใช้โทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ภัยไซเบอร์จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพียงคลิกลิงก์ผิด หรือหลงเชื่อข้อความหลอกลวง ก็อาจสูญเสียทรัพย์สิน และข้อมูลสำคัญได้ในพริบตา ประการที่สอง ภัยสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อข่าวปลอมหรือข่าวบิดเบือน ข่าวเหล่านี้มักถูกออกแบบมาให้กระตุ้นอารมณ์ สร้างความโกรธ ความกลัว หรือความเกลียดชัง จนทำให้สังคมเกิดความแตกแยก ขาดความเชื่อมั่น และเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน ภัยประเภทนี้อาจไม่ทำลายอาคารบ้านเรือน แต่สามารถทำลายความสามัคคีของคนในชาติได้อย่างร้ายแรง ประการที่ 3 ภัยคุกคามด้านสุขภาพและโรคระบาด เหตุการณ์แพร่ระบาดของโรคในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ได้สะท้อนให้เห็นว่าภัยด้านสุขภาพเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง โรคอุบัติใหม่ โรคติดต่อร้ายแรง การกลายพันธุ์ของเชื้อโรค สามารถทำให้ระบบสาธารณสุขล้นเกิน เศรษฐกิจชะงักงัน และประชาชนต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างสิ้นเชิง ทุกท่านยังคงจำภาพการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ดีนะครับ ที่เราทุกคนต้องใส่หน้ากาก ต้องมีแอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือติดตัว ต้องล้างมือกันวันละนับสิบครั้ง จะเดินไปไหนมาไหน ก็หวาดระแวงไปหมด ต้องมีการเว้นระยะห่าง รวมทั้งการทำงานที่บ้าน ดังนั้นปัญหาสุขภาพของประชาชน จึงเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงของชาติอย่างแท้จริง ในประการที่ สี่ ภัยคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นอีกภัยหนึ่งร้ายแรงที่ทั่วโลกกำลังเผชิญได้แก่ น้ำท่วม ภัยแล้ง พายุรุนแรง และอุณหภูมิที่สูงขึ้น ไม่เพียงกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังกระทบต่อการเกษตร อาหาร น้ำ และการดำรงชีวิตของประชาชน ซึ่งประเทศไทยของเราก็ได้เคยประสบกับปัญหานี้มาแล้วในหลายรูปแบบ ทั้งน้ำท่วม น้ำแล้ง พายุรุนแรง ดังนั้นเมื่อทรัพยากรขาดแคลน ความขัดแย้งก็อาจเกิดขึ้นตามมา จึงเป็นภัยที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ประการที่ ห้า ภัยอาชญากรรมข้ามชาติ เช่นภัยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ยาเสพติด การค้ามนุษย์และการฟอกเงิน ซึ่งมักใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือและยากต่อการติดตาม ประชาชนทั่วไปอาจตกเป็นเหยื่อได้โดยไม่รู้ตัว หากขาดความรู้และการระมัดระวัง ประการที่ หก ภัยคุกคามทางเศรษฐกิจ เช่น ความผันผวนทางการเงิน หนี้ครัวเรือนสูง การผูกขาดทางเศรษฐกิจ การพึ่งพาต่างชาติสูงเกินไป ซึ่งส่งผลกระทบทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ความไม่มั่นคงในชีวิตประชาชน ประการที่ เจ็ด ภัยคุกคามด้านเทคโนโลยีและ เอ ไอ ได้แก่การใช้ เอ ไอ ในทางที่ผิด การปลอมแปลงเสียงและภาพ การละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งส่งผลกระทบทำให้ความน่าเชื่อถือในข้อมูลลดลง และการถูกหลอกลวงง่ายขึ้น สำหรับแนวทางการรับมือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐแต่เพียงฝ่ายเดียว แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนในสังคม ซึ่งวันนี้ลุงเต่ามีคำแนะนำที่จะบอกกับพี่เมียวและท่านผู้ฟัง โดยสรุปดังนี้นะครับ เริ่มต้นจากการสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิด รู้เท่าทันข่าวสาร ไม่เชื่อไม่แชร์โดยไม่ตรวจสอบ พัฒนาความรู้ดิจิทัล และการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ การดูแลสุขภาพกายและใจให้มีความแข็งแรงและเข้มแข็ง การเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคประชาชน และที่สำคัญที่สุดคือ การเสริมสร้างความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ เพราะสังคมที่เข้มแข็ง คือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด พี่เมียและท่านผู้ฟังครับ ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ อาจมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เราสามารถรับมือได้ด้วยความรู้ ความเข้าใจ และความร่วมมือร่วมใจกัน เสริมสร้างความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทย และประเทศไทยของเราก็จะมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน เป็นอย่างไรบ้างครับพี่เมียและท่านผู้ฟัง ในวันนี้ลุงเต่าได้พูดถึงความมั่นคงของชาติ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต แม้จะเป็นเรื่องหนักๆ แต่ก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จึงต้องร่วมมือร่วมใจกัน ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปด้วยกัน อย่างมีสติ และมีความรักความสามัคคีนะครับ
รายการสร้างสุขปลูกรักของเราในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
พบกันใหม่วันพุธหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรลงโบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกั น
ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน
ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา